เรามาอำเภอปราณบุรีในครั้งนี้นะคะ เรามาเที่ยวกันที่หาดเขากะโหลก แล้วเราก็เดินทางกันต่อนะคะ ห่างมาเพียงแค่ประมาณ ห้าร้อย เมตร เราก็จะพบกับวัดเขากะโหลกค่ะ วัดแห่งนี้ก็เป็นวัดประจำ เอ่อ อำเภอปราณบุรีที่มีความสำคัญแห่งหนึ่งนะคะ วัดเขากะโหลกแห่งนี้เป็นวัดที่กว้างใหญ่มากๆเลยนะคะ แล้วก็ยังมีสิ่งปลูกสร้างที่สวยงาม โดยเฉพาะนะคะ โบสถ์อันงดงามที่เราได้มีโอกาสไปกราบไหว้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆมากมายภายในโบสถ์นี้ค่ะ อีกทั้งยังมีท่านท้าวเวสสุวรรณให้เราได้กราบไหว้สักการะขอพรนะคะ เพื่อเป็นสิริมงคลกับชีวิตของเราที่ครั้งหนึ่งเราเคยได้มาเที่ยวที่นี่นะคะ ที่นี่เป็นสถานที่ที่สวยงามมากๆเลย ถ้าเกิดว่าใครได้มีโอกาสมาเที่ยวนะคะ เขากะโหลกก็อย่าลืมมากราบไหว้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดเขากะโหลกแห่งนี้นะคะ เราเดินทางมาอีกฟากหนึ่งนะคะ ของฝั่งทะเลอีกด้านหนึ่งค่ะ เราจะพบกับชุมชนเขากะโหลก ซึ่งเป็นชุมชนชาวเลที่ออกเรือประมงหาปลานะคะ แล้วก็ตรงนี้ยังเป็นตลาดของชุมชนนะคะ เขาจะมีจำหน่ายทั้งปู หอยปลาหมึกสดๆนะคะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์อาหารทางทะเลค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาซื้อกันก่อนกลับบ้านนะคะ วิวทะเลฝั่งนี้อากาศดีมากเลยค่ะ เพราะว่าเรามากันถึงตอนช่วงเย็นแล้วนะคะ ที่นี่ยังมีวิวทิวทัศน์ที่ติดกับภูเขานะคะ วิวด้านฝั่งทิศตะวันตกสวยงามมากๆเลยค่ะ นานหลายปีแล้วนะคะที่อาริยาไม่ได้มาเที่ยวทะเล พวกเราก็เลยนั่งรับลมเย็นๆ ตากอากาศไปในตัวด้วยนะคะ อากาศช่วงเย็นเนี่ยดีมากๆเลยค่ะ ตรงชายหาดแห่งนี้นะ พอช่วงตอนค่ำนะคะ เราก็มาเลือกซื้ออาหารกันไปรับประทานนะคะ ตลาดแห่งนี้เขาเรียกว่าตลาดหน้าอำเภอค่ะ เขาจะจัดกันทุกวันเสาร์ ตลาดนี้กว้างใหญ่ไพศาลมาก แม่ค้าเยอะมาก แล้วก็ เอ่อ ผู้คนเยอะมากด้วยเหมือนกันนะคะ อาหารราคาไม่แพง มีให้เลือกมากมายหลายอย่างค่ะ ตลาดนี้เขาจะจัดนะคะทุกวันเสาร์ แล้วก็จะอยู่ตรงบริเวณหน้าอำเภอปราณบุรีนะคะ